นี่เราก็เริ่มปลูกใหม่ เฟสที่สาม กำลังสิติด ประมาณ ร้อย ร้อยสิบต้นตัวปลูกใหม่ คาดว่าอีกประมาณ เดือน มกรา หกสี่คือสิได้ผล เราก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตัวที่มันใหญ่เราก็คอยตัดไปนำ เพราะว่า เราก็เฮ็ดแบบผสมผสาน สิมีกล้วยแหน่ มีบักพร้าว ตอนนี้สวนบักพร้าวก็อยู่อีกสวนหนึ่ง อันนี้มันเป็นสวนกล้วย เนื้อที่ก็ประมาณ สองไร่ ตอนนี้ กล้วยทั้งต้นเก่าต้นแก่ก็ประมาณ สามร้อยกว่าต้น แต่ว่ามันก็ บ่ ใหญ่พร้อมกันดอก เวลามันเป็น เครือมันก็เครือน้อยเครือใหญ่ หรือว่าเครือบางเครือก็ ถอกก่อนบางต้นก็ถอกรุ่น แต่ว่าคาดว่ามันก็สิได้ผลอยู่ดอก